ก่อนอื่นก็ ต้องเริ่มต้นจากว่าถามว่าใครกลัวโควิดบ้างก่อนนะครับ ทุกคนก็คงจะกลัวโควิดไม่งั้นก็ไม่มีใครฉีดวัคซีนถูกไหมครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้โควิดเนี่ย เราก็ยังมีวัคซีนป้องกันถูกไหมครับ แต่ว่าไอ้เจ้าโรคที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักต่อไปเนี้ยคือ NCD เนี่ยครับ อาจจะไม่มีวัคซีนที่จำเพาะ แต่ถ้าเกิดตั้งใจฟังจริงเดี๋ยวปลายท้ายคาบเนี่ยก็จะ พูดถึงวัคซีนที่จะ แจกกันในตอนท้ายการพูดวันนี้นะครับ NCD คืออะไรก็คงต้องเริ่มต้นจากก่อนว่า NCD เนี่ยมันเป็นโรคที่แตกต่างจากโควิดหน่อยนึงก็คือ มันจะเป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ แต่การที่ไม่ติดต่อเนี่ยก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่น่ากลัวเลยนะครับ งั้นการที่ไม่ติดต่อเนี่ยมันก็จะสามารถเกิดโรคได้ด้วยกระบวนการ ใช้พฤติกรรมที่ผิดนะครับรวมถึงการกินที่ผิด นะครับ ซึ่งโรค NCD ที่รู้จักกันเนี่ยก็จะมีหลายโรคนะครับ เช่น hypertension DM dyslipid นะครับ เราจะมีหลาย ๆ โรคอื่น ๆ เช่นกลุ่มที่เป็น COPD หรือเป็นโรคมะเร็งนะครับ แต่ว่า บางคนก็ยังไม่เห็นภาพโรคนี้ใช่ไหมครับ ก็จะแนะนำว่าอาจจะมี โรคที่อาจจะ ควรรู้จักอื่น ๆ อีก เช่นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ถ้าเกิดใครเมื่อเต้นแอโรบิกเมื่อกี้รู้สึกว่ามี chest pain ก็อาจ จะมีส่วนละ อาจจะเริ่มมีโรค NCD แล้วนะครับ คราวนี้คำถามคือถ้าเกิดใคร ที่อยู่ในที่นี้ อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมี NCD หรือไม่เนี่ย มันก็มีวิธีการ ถามตัวเองในเบื้องต้นอยู่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความดันโลหิตสูง จากการวัดที่โรงพยาบาลเนี่ยเกิน 140 90 ก็อาจจะเป็น หนึ่งในความเสี่ยงของการเกิดโรค NCD แล้วนะครับ หรือการวัดความดันที่บ้านที่ความดันเกิน 130 85 เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในความเสี่ยงของโรค NCD แล้วนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ถ้าเกิดในบ้านเป็นผู้ป่วย มีคนเป็นเบาหวานหลาย ๆ คนที่ร่วมอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็เคยตรวจสุขภาพเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยเกิน 126 ก็ต้องระวังว่าตัวเองอาจจะเป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรค NCD นะครับ นอกจากนี้ไขมันนะครับ ถ้าใครตรวจเช็คสุขภาพประจำปี ซึ่ง ที่แอบดูในแอปของไทยสุขนะครับ ก็จะเป็นมีการให้เรากรอกเลข LDL เข้าไปในแอปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการที่ประเมินสุขภาพครอบคลุมในหลาย ๆ ด้านนะครับ ถ้าเกิดยังไม่อินกับเรื่องการเป็น NCD กับโรคที่น่ากลัวเนี่ยนะครับ ก็จะขอเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับ ว่าเวลา ในฐานะเป็นหมอโรคหัวใจเนี่ยก็จะพบว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเลยเนี่ย ที่มาด้วยโรคหัวใจเนี่ยอายุน้อยนะครับ จากที่เคยมีประสบการณ์ในการ ฉีดสีสวนหัวใจหลอดเลือดผู้ป่วย เนี่ย ก็เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนี่ก็อายุน้อยลงมากนะครับ ซึ่งอายุน้อยสุดที่เคยเจอคือ 22 ปีนะครับ งั้น เข้าใจว่าที่นี่ก็จะน่าจะเลย 22 ปีมาหลายคนแล้วใช่ไหมฮะงั้นก็แปลว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรค NCD นะครับ งั้นคำถามคือ ถ้าเรารู้อย่างนี้เราจะป้องกันได้อย่างไร ซึ่งจะสอดคล้องกับที่อาจารย์ตี้บอกนะครับว่า NCD เนี่ย เป็นโรคที่เหมือนต้นไม้ใช่ไหมครับถ้าเรา เริ่มปรับพฤติกรรมตั้งแต่แรกๆเนี่ยผลหรือใบของมันเนี่ยก็อาจจะดีกว่าคนที่ไม่เคยปรับพฤติกรรมเลยถูกไหมฮะ ดังนั้นการที่เราจะ เริ่มต้นได้ดีเนี่ยควรทำอย่างไรนะฮะแต่ปัญหาคือ มนุษย์เราเนี่ย คุ้นชินกับพฤติกรรมที่เคยทำมาก่อนมากกว่าความรู้ที่มี เชื่อว่าผู้เข้าร่วมประชุมหลายๆท่านเนี่ยคงจะ ทราบอยู่แล้วว่าการทานอาหาร หวานเค็มมันเนี่ยไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องตอบตัวเองว่ายังไปกินชาบูหมูกระทะหรือว่า กิน น้ำหวานอยู่หรือเปล่านะครับก็คงตอบได้ว่าก็คงยังกินอยู่ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเรามีแนวโน้มที่จะทำไปตามความคุ้นชินมากกว่าความรู้ นะครับการออกกำลังกายก็เหมือนกันบางคนอาจจะนึกไม่ออกแล้วว่าเคยออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ อาจจะออกปีละ1 ครั้ง ซึ่งคิดว่าน้อยคนน่าจะออกทุกวันใช่ไหมครับ นอกจากนี้อารมณ์ใช่ไหมครับอารมณ์เนี่ย เราก็ไม่ได้อารมณ์ดีทั้งวันใช่ไหมครับบางคนก็บอกว่าตอนเช้าเป็นพยาบาลตอนบ่ายเป็นพญาหุบอะไรเงี้ยนะซึ่งมันไม่ได้อารมณ์ดีทั้งวันอยู่แล้วในการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับดังนั้นเวลาเรา ไม่สามารถจะจัดการพวกนี้ได้เนี่ยความเป็นส่วนตัวเลยก็เห็นด้วยกับการที่มีแอปคล้ายๆกับเป็นการจูงใจเราอะครับเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะมีวินัยเพียงพอในการดำรงชีวิตนะฮะการมีแอปมันก็จะเป็นการที่คล้ายๆกับเป็น reward อันหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเราได้ achieve goal ต่างๆดังนั้นซึ่งก็ดีกับเราอยู่แล้วนะครับ achieve goal ต่างๆดังนั้นเนี่ยเราก็จะ ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นการ มีเสริมสร้างระเบียบวินัยในตัวเองไปด้วย นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะสรุปเลยว่าโรค NCD คืออะไรก็คือโรค NCD คือเป็นหนึ่งในโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือโรคเบาหวานความดันไขมันซึ่ง ที่พูดไปเนี่ยรับรองว่าไม่เคยได้ยินโรคนี้นะครับ แล้วก็โรค NCD เนี่ย การที่เราป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคเนี่ยก็จะดีกว่าการที่ไปแก้ไขเกิดโรคนะครับ แล้ววัคซีนที่อยากจะฝากไว้ก็เดี๋ยวจะมอบเวทีต่อให้อาจารย์ชัยธงนะครับอาจารย์สุทธิพงศ์นะครับวัคซีนที่ควรจะ รู้จักกันไว้บ้างก็อาจจะ จำง่ายๆเป็น5 อกับ2 สนะครับก็คือ1คืออารมณ์แล้วควรที่จะมีอารมณ์ที่ดีในการใช้ชีวิตนะครับถ้าทำได้ อันที่2คือการออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวอาจารย์สุทธิพงศ์ก็จะมาลงรายละเอียดว่าการออกกำลังกายที่เราควรจะทำเนี่ย ควรจะทำอย่างไรนะครับ รวมถึงการอาหารที่มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัยธงก็จะเล่าให้เราฟังว่าการทานอาหารที่ดีแล้วก็ได้ดีสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยเนี่ยเราทำอย่างไรแล้วก็การสูบบุหรี่ แล้วก็การดื่มสุราซึ่งเราก็ไม่ควรทำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็นี้เป็นวัคซีนที่สำคัญในการที่จะหลีกเลี่ยงโรค NCD นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะ มอบเวทีต่อให้อาจารย์ชัยธงถ้าอาจารย์พร้อมนะครับ
ค่ะในลำดับนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ธนพลนิลโมจน์ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะในเรื่องของโรค NCDs นะคะว่าคือโรคอะไรเพราะว่าตั้งแต่ต้นรายการไปแล้วบางท่านก็อาจจะยังสงสัยหรือบางท่านก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ธนพลนิลโมจน์มากๆเลยค่ะ